แรงเกอร์โดนอะไรวะสีเขียวเหรอ
โห สีเขียวฮะ
สีเขียว10 คน
วอแตกแล้วนะ
ไหนบอกว่า green
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันน่าจะไม่ได้ซ่อมไปเมื่อกี้
ไหนบอกว่า green are broken
รูตาย
พี่เดี๋ยวผมไปซ้ำศพเดี๋ยวผมไปซ้ำศพมาช่วยอยู่ช่วยโอ้โหไอ้ที่ Dragon Hunter ฝันร้ายของผมจัดเลย
ไม่มีใครเล่นอีเกมนั้นแล้วเหรอ
ตาย
หมายถึง Battlefield เหรอครับ
ใช่
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เออนั่นดิผมก็ยังไม่เล่นเลย
ฆ่าไงอ่ะ มันเยอะเกิน
แค่มีคนนั้นไหนพวกเปรต
เต้ยมาตอนไหน
มันล้มมันล้มไอ้เจ๊ล้ม เฮ้ยมันจะไปมันจะไปกัน
คุณเต้ยมาตอนไหนอะ
ตอนนี้
หึ
มาตอนไหน
ผมจูบอยู่ผมจูบพวกมันอยู่
มา น่าจะ20 นาทีที่แล้ว
เฮ้ยแม่งล้มเยอะเลยล้มเยอะเลยอุ้ยนี่แหละ Battlefield ของจริงล้ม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 
สอนแล้วคุณจีน
ได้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 
เบเกอรี่เขียนยังไงวะ
โอ้ไม่ไหวว่ะมีฮิวบ้างไหม
อุ้ยพี่ฆ่ามันได้ปะ
อุ้ยอุ้ยมันล้มเยอะมากเลยอะ
ขอร้อง
ซ้ำเลยล้มเลย
ผมซ้ำอยู่ผมซ้ำอยู่
สวยงามครับสวยงาม
โอ้ผมล้มด้วย
เอาไม่นะคุณก๊อฟ
พี่ก๊อฟเดี๋ยวลุกไม่ต้องห่วง
โอเคผมลุก
เออแรลลี่ขึ้นมา ไอ้เหี้ยเขียวมัน
นี่ผมดึงคนลงไปตายข้างล่างเหมือนเดิมนะ
ผมว่าเขียวมันไม่มีฮิวอ่ะดูแล้วอ่ะ
น่าจะเป็นฟอร์สปัก เอาดีวีเบนเดอร์มาทำอะไรลูก
เออมันเป็นกลุ่มใจรักอ่ะ
ผมไม่อยากเดินผ่าน
กลุ่มใจรักรวมตัวสามัคคี
กลางอะไร เรามาชุมนุม
โอเคผมทำมันล้มแล้วเดี๋ยวผมลุก ผมลุกล้มลุกวนเวียนแล้วเดี๋ยวผมลุกใหม่
ยังขาดนะ
<laughs> ฟังดูแปลกๆเฮ้ยมันล้มอีกแล้วอ่ะ
พี่ผม เอาไอ้ฮิปโปเกนี่ดิ
เอ้ยผมเข้าไปแทงข้างหลัง
ยาอ่อน
ตายตายตายข้างหลังตายข้างหลังตายเยอะ
โอ้คุณก๊อฟเป็นคนมีนิสัยอย่างนี้เลยเนี่ยชอบแทงข้างหลังคนอื่นโอเคโอเคเอาเร็วเลย
จริง
นี่ไงพี่เกณฑ์เรามีซอสสองเรามี mobility แล้วเห็นไหม
แม่งคือชัวร์เลยมันไม่มีฮิวอ่ะแบบเลือดมันแบบเหลือปิ่มๆแต่ละคนแล้วก็แบบค่อยๆตายกันไปทีละตัว
ผมดึงนะ ผมดึงมาได้หนึ่งตัว
อะไรมึง
โอเคครับผมไปเก็บตัวอื่น
เดี๋ยวผมเอา ไอ้เมดเมอร์นี่แป๊บนึง
เออนี่แหละ Battlefield ของจริง
อะไรมึงเด็กเปรต
เออ <laughs> ตายตัว
ตาย
จะหนีดิ
ไม่ได้ไม่ได้ผมเริ่มติดลมแล้วเดี๋ยวนะไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ผมโดนลุมแล้ววะผมโดนลุมแล้วไหม โอ๊ยเชี่ยเอ้ยโดนลุมไอ้ควาย
ต้องไปละสักหน่อย
โอ้โหนิดเดียวมึง
โอ้ยเวอร์โดโซ
วิซูผมว่าควรจะปรับอมตะมันหน่อยนะมันเยอะไปอะ
จริง
โอ้โหเฟสแอร์นะพี่ระวังหัวแตกนะ เฮ้ยแล้วคิดว่ากูกลัว ไปละคนแรกด้วย ไม่เล่นกันหน่อยเหรอ ไอ้เหี้ยเขาจะ duel กัน
ปลดแล้วอ่ะ อ่ะปลดแล้วว่ะปลดแล้วปลดให้แล้ว
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ไม่จะ duel กับมันเหรอ
เฮ้ยเอาว่ะวิวเวนเดอร์แห่งแบร์ปะทะ
โก1-1เย็ดเข้
TRN6
คือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย KFC ไอ้สัตว์มึงจะทำอะไรพี่กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
ทางซ้ายมีเขียวนิดหน่อยนะสามสี่คนตรงเส้นที่
เอา KFC เอา KFC
ระวังนะ เยอะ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 เขียวมาเขียวมาเขียวมาระวัง
โอ้โอ กูจะรอดยังไงวะอ่ะ
เฮ้ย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 
เออเออ เออเออ
กูไม่เอามึงหรอกเพื่อนไม่ต้องกลัวหรอกกูไม่มีปัญญาเฮ้ย
เออเออ เฮ้ย
ไอ้กวนตีนเหรอ
หืมไม่ทัน
กูเอาสีแดงแล้ว
โอ้ย
เก่งเหรอฮะเก่งเหรอหึเก่งเหรอ
เรียบร้อยวิดีเคเตอร์ ผู้ยังไม่เห็นประตู
อุ้ยมีกลุ่มหนึ่งนะระวัง
เปิดกูก่อนเองนะกูไม่ให้มึงไอ้นี่กูหรอก
ตายตายตายชอบเข้ามาดีนัก
โอ้ยรถ
แต่ทีมมันก็น่าจะยังไม่มีฮิวเหมือนเดิมเนี่ยดูแล้ว
มึงลุมกูเหรอ
มีแต่คน ส่วนทีมเราไม่รู้มีหรือเปล่า
มันแค่เยอะอะ
เขาอาจจะไม่มี <laughs> เขาอาจจะไม่มีแท็กเหมือนเรา
ผมล็อกขามาแล้ว ผมเตะ โอ้ยไม่ตายว่ะ เดี๋ยวจะ
ไอ้ห่าสีแดงสองคนลุมผมผมเก็บมันได้เลยทั้งคู่เลยไอ้ห่า
เอาเรื่องว่ะ เชี่ยชิบหายไปมันอย่างงี้วะ
อ่ะตาย
เฮ้ยเอ้ยเอามาทำไม
ผมตามทันนะน่ะเมดเมอร์อะ
พี่ก๊อฟผมอยากได้ไอ้ Dragon Hunter บัตรละ25ผมเห็นบัตรลัดมันแล้วผมเสียใจอะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง Dragon Hunter บัตรลัด10อันนี้บัตรลัด10ไม่ใช่นี่หว่านี่มัน
อ่ะนะ
Harbinger จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไอ้ที่ Dragon Hunter แม่งเก็บธนูอยู่นี่ฮะทำไม Dragon Hunter หายตัวได้อะ What
ตีฟไง
ไอ้นี่ไง
ตีฟไง
Dragon Hunter patch เก่าหรือเปล่าหายตัวได้
ไม่มันทำไม่ได้
ผมเคยดูในคลิปอ่ะ
น่าจะมีตีฟแหละ
What
ตีฟไม่ก็นักธนูบาสพื้นอ่ะ
เคยดูในคลิป Dragon Hunter เมื่อหลายปีที่แล้ว
ไม่มันอยู่คนเดียวโดดๆเลยนะ
ล่องหนได้
ถ้าเป็นเอ
<laughs> สงสัยเขา rework patch
น่าเห็น ปะเดชเห็นปะเดชิฮะไอ้
เดเชสไงเชส
They Chase Hard เขาไล่เราแบบหนักมากว่านะ
จับยะจับเออ
อ๋อ They Chase Hard หมายถึงมันจับยากเหรอ
เออตรงนี้แก๊งแมลงสาบ โอ้ยมีหลาดเขียว
น่าจะหมายถึงพวกมันไล่เราหนักหรือเปล่า <laughs> แล้วก็โดนเราสวน ไล่เรามาถึงหน้าบ้านเลยอะดูดิ
โอ้โหแล้วเล่น เนี่ยนั่นๆๆ
ดึงได้อยู่แถวนี้แหละ
ไปแล้วมั้งน่าจะเบรกไปอะ
น่าจะบิงนั่นไงกูบอกแล้วอยู่แถวนี้แหละ
เอาตาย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 
เฮ้ยเอาว่ะแม่นเหมือน
เฮ้ยเดี๋ยวๆทำไม
เฮ้ยหายไปไหนอะ
จับวาง
มันหายตัวได้3รอบอะกดอันติผมกดดูดตายแล้วตายแล้วตายแล้วผมดูดเลือดมันอยู่
เฮ้ย
นี่แหละผมว่า
แต่เด
โดนดึง
จังหวะนี้แหละ
คาเทแม่งของจริง
เซิร์ฟมาแล้วนะระวัง
มันกลับมาแล้วอ่ะ ผมกำลังจะว่าจังหวะนี้แหละที่ผมจะต้องถอนตัว จังหวะสงบสุข มันกลับมาแล้ว
ผมมาแล้วผมหนีแล้วผมหนีแล้ว ผมจะบิงโอ๊คฮาร์ดดีกว่าผมบิงหนีไปที่โอ๊คฮาร์ดดีกว่า
โคตรระยำเลยรอบที่แล้วพี่บิงไปที่โอ๊ตฮาร์แล้วแม่งล็อกขาผมหันหน้าไปมองเลย
<laughs>
ดีนะที่มันไม่ตามต่อ มันตามหนักเปล่า
โอ๊คฮาร์ด
นี่เอา
ใช่ใช่แม่งตาม
นี่แหละเพื่อนรักพี่ เฮ้ยมีสีเขียวทำเฟี้ยวเมดเมอร์
เหี้ยเฟี้ยวจริงเขามี mimic อะดิ
เพื่อนผมเพื่อนผมหรือเปล่า
เดี๋ยว
คนละคนนี่หว่า
ไอ้นี่โชว์เฟี้ยวกว่าเยอะเนี่ยติ๊บ จูจ้าจูจ้า พี่ก๊อฟดึงได้เปล่า นี่ๆติ๊บมหาเทพ
เออคิดถึงไอ้นั่นอ่ะไอ้ Daredevil ตัวนั้นอ่ะที่มันแบบ
ชอมไอโคเหรอ
ไม่แดดเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่โคไอ้ที่มัน <laughs> มา spin อยู่รอบๆ
อ๋อน้องตัวเล็กเหรอ
Zerg เราอ่ะแบบเราอยู่กัน40-50 คนอ่ะแล้วมันแบบวิ่ง free running อ่ะ
กูขอโทษนะนั่นคลาสอะไรอะวิซู
ฮ่า
มีแต่แค่แท็กไปไหนก็มีแต่อะไรนะมีแต่เมดเมอร์ปวดหัวจัด
เออ
เฮ้ยยังเป็นบาโวสว่ะ
แต่ มันเป็นเอาวะ ฟาโวส
มี บาโวมี EWP ไหมกวดแล้วกูไม่สนด้วย
เฮ้ยแล้วอะไรเนี่ยตรงเนี้ย วิลเบน
เฮ้ยบาวว่าโดน
เฮ้ยนี่กินนิ่มไอ้นี่กินนิ่มไม่เก่งไม่เก่งเป็นแรงไดมอนด์ที่ไม่เก่งกินนิ่มเลย
กระโดดเมื่อกี้แล้วโดนเฟียพอดี กระโดดไม่ออก
บอกเลยไอ้นี่กินนิ่มไม่ได้เก่ง ไป EWP แล้วก็ Banner แล้วก็ประตูคีย์พี่แตกแล้ว เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรอะ มึงจะซีซีอะไรกันขนาดนั้นอะโอ้โฮพี่ผมยืนนานมากอะ
เกียร์จะแตกแล้ว
มึงยืนนานจริงแต่มึงนั่นเกิน
ไม่คือผมโดนซีซี กูตายเหอะเฮ้ยฆ่ามันขอร้องเลยฆ่ามัน
ตาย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 
เฮ้ยได้อุ้ยล้มเพียบเลยเนี่ยเจอคนที่โดนรวบโดยเซต Hope นั่นไงเรียบร้อย ล้มอื้อ
เกสบิดออกมาแล้ว
ผมไม่มีฮิวอ่ะ
มันไม่มีฮิวมันไม่มีฮิว เดี๋ยวนะผมจะไปแช่แข็งรอบวง
ผมฮิวให้ได้นิดหน่อย
เออ
ไป
ข้างในยังมีอีก
อันเลาะต่อ
ข้างในกำลังชุบกันอยู่ผมไม่ชุบผมยอมตายผมยอมตายดันมาครับดันมาดันมามีตัวลบ
เฮ้ย ผมมาแล้วผมว่าเฮ้ยมีล้มอีกตัวหนึ่งมีล้มอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยชิบหายผมตายก่อนมันเนี่ย
เดี๋ยวนะ เรามีกันไม่กี่คนทำไมเราเอาอยู่วะเนี่ย
เอ้ยผมลุก
จะแสดงว่าคืนนี้ก็ยังมันอยู่ ยังตามไป
แป๊บนึงนะ ผมพยายามเล่นอยู่ มีคนล้มหนึ่งคน โอเคข้างในล้มข้างในล้มเยอะ
แช่แข็งรอบวง
ผมเตะแล้ว
มาแล้ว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 
โอเค
กองทัพกองกำลังเสริมมาแล้วน่าจะตายหมดอะพวกเนี้ย
ดูอยู่ดูอยู่ โอ้โหโอ้โห
ตาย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 
เชี่ย
ตาย ผมไม่รอดไอคิวไอคิว กูตามบอกเลย
ไอ ผมเจอตัวคนคนหนึ่งไม่มีนามธรรมอ่ะผมหาจับตัวมันไม่ได้
ตา
ก็เป็นคนน่ารักกันเนี่ยคิ้วเรียบร้อยตาย
เอ้ยกูเห็นกูเห็นพี่จ๋า เต็มเป็ดเต็มเป็ด โอ้โห
เดี๋ยวนะผมมีไอ้ skirmish อยู่ 4,998 ไม่ขาดอีก2อันก็จะได้
เฮ้ย
ทั้งแหวนทั้ง backpack Legendary
จริง
นี่สุดยอดครับ
<laughs> แต่ว่ามันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
ถึงเวลาใส่โชว์แล้ว
อืม
ผมชอบ backpack นะมันดูแบบเท่ดีแต่ว่าผมว่า
อ๋อ
มันใหญ่ไปหน่อยสำหรับ
ใช่
ตัว มนุษย์
ผมทำเอา Legendary Benefit เลยแล้วก็เปลี่ยนคืนเป็นผ้าคลุม
เออนั่นแหละผมเคยเห็นด้วย
เออแต่ประเด็นคือแหวนเนี่ยมันสามารถมีแบบอันที่มันไม่ลอยได้ไหมลอยลอยตามตัวหรือมันบังคับต้องลอยลอยลอย
ได้ปิดได้ครับ
อ๋อ
ปิด
ปิดได้ปิดได้
ปิดได้เหรอ
ได้ปิดได้
อุ้ยสวยเลย
แล้วเราคิดดูนะกว่าจะได้ฟังก์ชันปิดได้เฮียเรียกร้องอยู่ประมาณ3-4 ปีอะ2-3 ปี3-4 ปีอะจะไม่ได้
อ๋อโอเคเพราะมันมุ้งมิ้งเกินผมรู้สึก
ใช่ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันตอนแรกอะที่จริงอะผมก็มีเต็มหัวแบบตอนแม่งปิดไม่ได้โคตรเครียดเลย เนี่ย
อ้าวแล้วแหวนอีกอันหนึ่งที่เป็นฟองๆก็ปิดได้เหรอ
แล้วก็แบบ ปิดได้
ปิดได้
ปิดได้ครับ
หมดครับ
ทุกอันครับ ชุด
ประดับปิดได้
โอเค
เอเจยังปิดได้เลยพี่
หมดเลยครับ
อ๋อโอเคครับโอเค ดีจัง
โอ้ยโซบีโซบีจับมันเฟีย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  ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ตัวผมบางเฉียบเลยฮะเป็นโคเนคูที่บางมาก
อยากเอา KSC ว่ะ
เอาเอ็นเอาเอ็น บาทลัดของมึงน่ะ กูขอแล้วนะ เดวิลเดวิลโดนล็อกขา
เรียบร้อย
กลับบ้านไว้เปรย์
เฮ้ยไพโลมานี่หว่า
ถ้าเป็น โอ้
เฮ้ยสีแดงสีแดงมาถอยไหมถอยไหม
ไอ้ไทโลนี่ชวนคุยดีชิบหาย
อุ้ย
วันก่อนๆนี่แบบ
แต่เข้าเรานะระวัง
ป้องกันบ้านกับมัน
พ่อมึงอะแดงเดี๋ยวสวนไหมลองสวนดูไหม
ได้อยู่นะรู้สึกว่ามันเหมือนดูมันจะเปาะหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันปล่อยอยู่มันปล่อยอยู่ผมเข้าแล้ว
พี่ตกอะไรไปละพี่ตกอะไรไปละ
เปิดอยู่เปิดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมเตะ
คุณครอบระวังนะอื้อเลย
โอ้ผมไม่ไหวแล้วว่ะ
โอ้ยโดน
ไม่สิคุณเกณฑ์สิคุณเกณฑ์
จัดเย็น
อุ้ยนิดเดียวหมูมึงจะตาย
ไปเลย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  วิ่งติดอะไรไม่รู้เยอะน่าจะโดน
โอ้ยผม
หนีดี
โดนลงมา
ล็อกขา
กว่าเยอะไป
มันล้ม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  เอามึงลงมาเอากูเหรอวีเวอร์ ช่วยช่วยช่วยเซฟพบ
เฮ้ยระวังมีคนจะโดด
อะไร
โอ้
อะไร อะไรเฮ้ยมีคนมาอีกคนนึง
อุ้ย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 เป็นแสนเลยเป็นแสนเลยหนีเลยหนีเลยคุณหมู
โอ้ย โอ้ยหมูตกใจหมด
โอ้ยโทษทีครับโทษทีครับ
ไม่ดีแล้วดีแล้ว
พอดี
บิงหา
โดดได้อยู่นะ
พอดี
อืม
พอดี
เฮ้ยเฮ้ยโจรมาโจรมาระวัง
เปีย
กิวเทพเจ้าด้วยกิวก๊อต
เบิร์ด ทีเดียวตายเลยทีเดียวตายเลยตายเลย
เรียบร้อยบิง
ตาย
ไปโดนเฮ้ย
จะเอาคอในโคเหรอทำไมทุกคนแม่งเล็งบ่นวะ
ผมบิงออกนะ
เนโคน้อยๆ
เนโคน้อยๆน่ารัก
เหตุของไนโคยังไงล่ะ
<laughs>
ดูด
เออ
เนโค
ตีน
น้อยๆน่ารักไม่ค่อยมี skill หนี
เออเขาตามเราตามเรา ตามเราผมจับกินให้
ไม่นะ
ว่าแต่เมื่อกี้ถ้ามันไม่มีฮิวมันควรจะล้มหมดเลยนะเพราะว่าผมแม่งเข้าไปปั่นแบบ
อีกรอบนึง
อ๋อ
full combo จัด
สีแดงผมว่าสีแดงอ่ะน่าจะมีอยู่แต่สีเขียวไม่มีแน่นอน100%ขำมากอ่ะค่อยๆเห็นมันล้มทีละคนทีละคน
ๆล้ม ดูอะหมู
กูอ้อนอ่ะกูอ้อนตีนเป็นหลักอยู่แล้วมาดิ
โอ้แม่งไปอ้อนอีกแล้ว
ไปไหน
ไอ้เมดเมอร์ตัวนั้นมันอ้อนมึงอะ
มันฮิวมันฮิว healing power ใครจะไปเอา member heal ก็เอาไม่เอาผมไม่เอาแล้วหนึ่ง
เฮ้ยใครเขาโดนอะเมดเมอร์สุดเฟี้ยวเพื่อนคุณแคทโฮปะน่ะ
อ๋อเหรอ
อ้าวตาย
ขอแจ๊ทีหนึ่งขอแจ๊ทีหนึ่งโอเคโอเคกูได้แต้มแล้วกูไปแล้ว
ใครตายเพื่อนเพื่อนผมเหรอ
อืมไป
เออเฮ้ย
สมน้ำหน้ามัน
ไป
ตีบตีบตีบ อุ้ยน้องน้องดุ้งน้องดุ้งน้องดุ้ง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมจำมันได้นะไอเมดเมอร์ตัวนี้ตั้งแต่เล่นใหม่ๆอ่ะ
เราต้องค่อยๆแบบ ต้องแบบไม่หวาดกลัว
เมดเมอร์สุดเฟี้ยว
เดดไอก่อนเลยเดดไอมาเล็งผมแล้วมาเล็งพี่ไม่ได้แล้ว
ดึง
ตีบเฟีย ดูอยู่ตาย เอาวีเวอร์วีเวอร์วีเวอร์เดี๋ยวมันจะเฟสแอสใส่ ตาย
อ่าเรียบร้อย
ทำไม
เอ้ยมีติ๊บมีติ๊บมีติ๊บข้างหลังกูช่วยด้วยติ๊บ
กิวมีกิวมี
one shot
เรียบร้อยแช่แข็ง
อ่ะจริงเหรอ
ไม่ใช่ไอเนี่ยไอ
เอ้าคุณก๊อฟ
ผมมีตีฟกับไอ้นี่ว่ะไอ
โอ้โห มันลุกเลย
อเวนเจอร์
เซตโฮปเหลือเราสองต้นละไปเถอะ
วอริเออร์เรียบร้อยวอริเออร์ตายละอ้าว เพื่อนเราไปหมดแล้วเหรอ
จันเจหนีไป
อ๋อนี่คุณเกณฑ์อยู่
ใช่มันมีติ๊บ one shot อยู่ตรงนี้
เออช่วยช่วยช่วยได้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 มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเนี่ยไอเนี่ยมันจะตายแล้วโดนหอกผมแน่นอนเรียบร้อย
ผมอ้อมเขาไปก่อนได้ปะ
ตายตายแต่น่าจะลุกนะ
เกณฑ์ไปเกณฑ์ ไปเกณฑ์3 2 1
เอ้ยต่อเอาฆ่ามันฆ่ามันไปเลย
ไม่ทัน
เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบ
ฆ่าฆ่าฆ่าเรียบร้อยเรียบร้อยฆ่าแล้วฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
ไม่ได้พี่เกณฑ์เกิดเลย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  ชุบไม่ได้ว่ะพี่มีคนมาเยอะ
เอองั้นไป
เฮ้ยเราก็มีเพื่อนมาเยอะอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ไปเกิด
สองคนพี่สองคนสองคนพี่เพื่อนที่เรามีคือสองคนโอ๊บตีแม่งชุบกัน
เอ้า มีคนไปเกิดแล้ว เอ้าไปเกิดอีกคนหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่นะ
สู้เลยดีค่ะ
โอ้เชี่ยไปเกิดกันทุกคนพอกูมาแล้วทุกคนหนีเดี๋ยวช่วยด้วย
ไอ้เพื่อนอะ เออ ได้ครับได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่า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 
ไออยู่ไหนเพื่อนอยากโอ้ยเพื่อนมันเล่นเป็นปะนะ
โดนตี one shot ติแตะหลังไปทีผมเจ็บเลยว่ะจันเกน หัวทิ่มมาเลย
ไอ้เพื่อนที่พยายามจะช่วยแม่งแบบถึงกระทำหน้าเศร้าอ่ะ พิมพ์อีโมจิมา พวกคุณไปเกิดในขณะที่เขากำลังชุบ
เมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะดิกำลังจะกด waypoint แล้วตอนแรกแบบหมูบอกให้ไปเกิดปุ๊บก็คือกด M แบบขึ้นมาแล้ว
เออมันกลาง มันกลางอาณาเขตล่องหนให้
มันกลางสนามรบต้องแยกสู้อยู่ อืม ตีจะตาย
เอ๊ะตัวอะไรสองดอทๆอะจันเกน
เฮ้ยคุณหมูระวังระวังระวัง
อะไรนะครับ
โอเคมันได้เอาผมแล้วถอยก่อนนะ
ดีใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย Dragon Hunter Dragon Hunter ตัวนี้
โอ้อย่าเลย
โดนรวบแล้วโดนรวบแล้ว
หน้าบ้านเราโอ้โหเราจะไปไงเนี่ย
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
อ๋อแดงกับเฮ้ยเพื่อนน้องช่วยน้องก่อนไหมโอ้โหน้องโดนลุม
โอ้
เรียบร้อยวีเวอร์ตัวนี้เรียบร้อยเรียบร้อยโดนเจดวินเข้าไป
โดนแทบพาน
คุณหมูระวังคุณหมู
ไม่เป็นไรพี่
อ๋อเลือดเหลือเยอะดีกว่าโทษที
บอกเลยไม่เป็นไร ว่าต่อฟักกูโดนดาบมึงทีเดียวนะ
เฮ้ยวีเวอร์มันไปล้มไหนวะอ๋อแม่งล้มตรงนี้
วิบมันสไลด์หนี
มันไปล้มข้างล่าง
เฮ้ยไปช่วยน้องก่อนนะจันเกน
เรียบร้อย
เดี๋ยวผมดูจันเกนไว้ให้ถ้ามันเข้าจันเกนเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับ
กูเอามึงมาก่อนเลย อะไร อะไรมึงเดดไอ
มันยังไม่ยอมอีกวีเวอร์อีกดอกหนึ่งโอเคเรียบร้อย
ผมเอาเทคนิคชุบมาตะกี้ในกำลังงานชุบไปเกณฑ์อ่ะ เอาเดดไอมึงโดนเล่นนะมึงโดน Daredevil เฮ้ย Daredevil Spear เหรอเขาเล่นเก่งจังอะ
ใช่คนที่พยายามจะชุบคุณก๊อฟกับคุณเกณฑ์เอ๊ะแล้วว่าแต่ก๊อฟเกณฑ์เป็นไงบ้างครับเนี่ยตอนนี้อยู่ไกลเลย
กำลังสร้าง
อยู่ตรงหน้าบ้าน
เพื่อนเราโดนเฮ้ยเพื่อน
กำลัง
เขียวครับ
เราโดนเพื่อนเราโดน
คุณหมู เราต้องไปรวมกลุ่มแล้ว
โอเค
<laughs> เราอยู่นี่นานไปแล้วไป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 
เพื่อนโดนไง
ไอ้นั่นมันเป็น Daredevil มันน่าจะรอดได้อยู่
โดนดึงแล้วมันโดนดึง
ไป วิ Daredevil ที่เล่นดีมากเลย
โอเคสวย
นับถือจริงคนเล่น Daredevil แบบดีๆอย่างนี้ได้นับถืออยู่นะ
จากตอนแรก
มันว้อนตีนว่ะพี่เอากลับไปสวนไหมพี่เตโทบกลับ
ฆ่าหมดแล้วฆ่าหมดแล้วแถวเนี้ย
ไปสวนกลับไปสวนกลับไปสวน
อ่าโอเค
คนว้อนตีนต้องโดนอะไร โดนกูนี่ไง
เนี่ย Dragon Hunter เนี่ย
ระวังแถบมันนะแถบมันแทงกับผมไป2อันแถบมันแทงกับผมไป2อันแล้ว
พี่จับขาแล้ว
มันเหลือแค่ดีนิว
ต่อย จบ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนเราลุม เหี้ยอะไรมึง
โอเคครับโอเค
มานี่ ตีจังไรมึง2ตัวโดนกู โชว์เทพเหรอ
เฮ้ยดึงได้ดึงได้อินทลับ
ยูก็อตเฟีย มันวาร์ปหนี เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง
อื้อเลยอื้อเลยข้างล่างได้อยู่ได้อยู่ พวกเราก็เยอะเหมือนกัน
เอานี่ก่อน
กิวก็อตต้องตาย
ติด
เรียบร้อยเรียบร้อย
คิวคันคิวคัน ตาย
ทำไมพวกเราเก่งกันจังวะผมรับไม่ได้วะ
<laughs> ไปแปลก
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ผมเห็นใคร rebound เพื่อนเราเหรอ
ๆของเพื่อนเรามั้ง
คอมมานเดอร์
คือแบบ
ชื่อ
ตอนแรกกะว่าจะเข้ามาทักทายแป๊บเดียวพวกเพื่อนเราเก่งกันแบบนี้ผมก็อยู่ยาวเลย
จู่แบบสมองแบบเบนสมองก็เพิ่มมา 300% อะ
จริงๆไม่ใช่อะไรครับมันสนุกครับกำลังมัน
เฮ้ยหน้าบ้านเรามีคนหน้าบ้านเรามีคน
เฮ้ยคุณหมูผมว่าไม่มีแล้วผมว่าผมต้องไปแล้ว
เจอกันนะ
<laughs>
<laughs> หน้าบ้านไม่มีคนหน้าบ้านไม่มีคน
นี่ตรงเซนที่ตรงเซนที่
เอ้ยพี่ข้างหน้าเราก่อนขอให้ไปหน้าบ้าน sentry
เอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้สุดท้ายสุดท้าย
ข้างหน้าพี่เห็นไหมกันมัน
โอเคโอเคมันอยู่ข้างหน้าพอดีเอา อันนี้สุดท้ายของสุดท้ายเฮ้ยนี่มันเพื่อนผมนี่หว่าเฮ้ยนี่แหละ สุดท้ายพอดี
นี่แหละตัวดี
เออ เพื่อนรักผมเลยเนี่ยตัวเนี้ย
เดี๋ยว ผมยืนรอเดี๋ยวผมยืนรอตรงนี้เขามาแน่
ผมขอแจ๊ทีหนึ่งผมขอแจ๊ทีหนึ่งอย่าเพิ่งปล่อยให้มันตาย ไปไหนแล้ววะน่ะไอ้เหี้ย
เขาไปไหนแล้ววะ
อ้าว
น่าจะนู่นไปนู่นแล้วมั้ง
เออว่ะ
นู่นๆๆโอ้โฮดูมึงเลือดเต็มเลย
โอ้ ข้างกำแพงละ
อุ้ย
อีดอก
step เอาเรื่องว่ะ
มันเป็น Mesmer ที่กด Signet พร้อมกับหายตัวไปด้วยอะมันเลยนานอะเหมือนไอ้นั่นอะไอ้ชอมอะ
อ๋อ
ดึงติด
เออใช่ปะเล่นสูตรเดียวกัน
ดึงติดไปไหนแล้ววะนี่ด้านหลังด้านหลัง เฟียมันไม่มีเบรกตันมันไม่มีเบรกตันเอามัน
เอ้
เออ
ยฆ่าเพื่อนได้ตอนท้ายพอดี
เออสุภาพบุรุษเฟีย OJS OJS พี่ OJS
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
<chuckles> พี่เทโรบอกวันหลังกูไม่เข้ามาแล้วไอ้เหี้ยแม่งคอนเทนต์เหี้ยอะไรอย่าหยิบกินเยอะเกิน
ไม่เป็นไรครับสนุกดีสนุกดีขำๆ
พรุ่งนี้เจอกันพี่เดี๋ยวผมจะได้เตรียมบิ้วแล้วก็รับมือ
เจอกันครับเจอกัน
อืม
จากกันครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับทุกคนไว้เจอกันครับสวัสดี
เจอกันครับ
ครับ
สวัสดีครับ